ตักไทยสบายดี yup. พ่อแม่พี่น้องเอฟซีติดตามอะไรกับสมบรรยากาศตอนเช้ามพี่น้อยมันนี่ก um. so um. ็เป็นเดือนสามเอาไม้สองคำทางประชอนเป็นกะได้เฮอไปกินงูน้ำทางประชอนเป็นเป็นหลมงูตัวหนึ่งตอนนี้กะไม่รู้ว่าเขาเอลเลียหรือยังเลยกะไปติดตามชมกันเลยทุกคนเลยลมน่าจะอยู่ทงหน้าพุทธบุรีแต่ทุกคนเลยทางประชอนเป็นเหินเป็นกะอยู่ข้างหน้าเป็นยังจุ่มอยู่ nó oh, vẫn đang lấy, đang lấy lẽo ở bên này, ngồ cả, đang đứng ở. lạnh bật phụ một cái nhà cho na, bao, bật nắng rồi, vừa trời mát cho nên โอ้ยไรมันท่ำให้คาราวแล้วนะยังชัดแล้วอยู่เจ้าเล่ห์โง่ไอ้น่ะสามล้านห้าเนี่นะคือพี่ใหญ่ไปเรื่องน้องสามล้านห้าจะน้อยโง่ตัวแม่เลยตัวเถิดตัวเถิดจนตัวนี้ก็สามดอแปลงมันเพิ่อแปลงนี่ อาโวยเลยทัน้ีเช็บ้วนันในผ่านี่นะมันตเจอกมาามมาานนาปลาชิวนี่เห็ดจะ๊ิเชบดเฮพอดีเลอดีดีเจบอถ้าลองบิ่งเี่ยตอนนี้ก็กกำลังมานอยู่ทุกคนเลยเพราะว่าเพชรจะขาดเพิ่มาเลยมือช่างหานทุน ทั้งนี้ก็จวดน้ำไว้น้าอยู่แต่เช้าเขาน้าโลดเข้าตะละทุกคองเอาน้ำไว้น้าเข้าไปเลยล้างไขมันลำไส้โอ้เลิกวันนี้นะบอตีดพันไส้บอกวันนี้ก็รอดรอดตีนะเลือดแปลงพี่น้องเลยพวก เ็อจไ,ได้คือบอกกินปลาชิวลแต่แป้แงได้เรียบร้อยไปหน่อยคนยัางอันนั้นอยู่เช็ดเช็ดคอแล้วแล้วก็ล้มแล้วแล้วก็ชิได้เผาอาได้ทุกเลยเพราะว่าแถวทางบ้านค้อนี้เนี่ยจนหลายนี่เขาชิเผาเอาทั้งนั้นเลยเพราะว่าล้มงูที่ได้เผาเอาทุกทีเลยเพราะว่าเผานี่ สีมันสิยุดเพราะว่ามันชุกไปฝ้ายนึงนะเอาเลยกนดนเนื้อมันก็นชีหอมหอมจได้หามไปจี้อยู่ไป้เลยคนเลยหามไปปาดทีด่พวกเหมืนหามไปจีพ้พวกหามไปปาดที่เพื่อนประชานเป็นพวกวันี้ หามไปเลยหอนหอนหอนเวอร์ชนทีมงานกันทางนี้ก็เตรียมที่อันไว้นลยทุกคน มันเป็นปาดกันได้สีน้ำปลาปาดอยู่ตีงี้เลยได้ไป,ปาดจะเฮือนประชอนไปนี่เพืนขึ้นเฮือนใหม่แน่เป็นโก็ชองชั้นแล้วตอนนี้ต<ป>อนนี้ยังปาดไล้ทุกคนเลยปาดออกแข้งออกขาอ ทีมงานยูทูบเบอร์ก็เต็มมือเลยตอนนี้ก็ทางผู้ใหญ่ตอนนี้ก็กำลังอยู่ทุกคนเลยกินกินข้าโค้งเลยได้ทางผู้ไร้ชดก็มีสร้างบอกแกเป็นกระไรชดอยู่ตรงพี่น้องเลยแต่ว่าทางทีมงานเนกก็กำลังจัดอยู่ทุกคนเลยเอาข้าโค้งเลยนี่เพื่อนั่งจูดๆอยู่ข้างงานแล้วบ่

ใส่ประเภทใส่เภทเอาจากบาทก่อนจับกังเลยใช่ไหแก้วดำๆมาเล้แก้วดำนะเอามาแบกเด้อชุกก็มีทุกคนเลยแับนี้ตับมันต้ยใส่เลยเพื่อจะปิงก็ปิง ขันหน้าขันไฮขันหน้ามันสามสิบตีบขันหน้าพันลืบเปห็นขาโค้งเลยข้างยานแล้วปเปล่าแกเป็นข้างยานเลย <c oughs> ไม่ใจกินแต่อันดิอันชุกเนาะอันดิบเบียวอันดิบย่อมเครื่องในไปดีปล่อยเป็นเครื่องในไม่แล้วองมันอันนั้นแล้วเนาะของมันพอดีไปเลยติบข้าวลงมาข้าวเนี่ยเพิ่ตบข้าวไปลงมาตบข้าวตบข้าว วนฝั่งนั้นก็มีอีกทุกเลยชุกิดิบแน่ชุกเลยโคผเลี้มันนี่โคพลายมันบ่สามสิบติบบ่กัทเซน่า ครับก่อนม้ในขอบใจลายๆเด้อที่เดอชาชาเด้อฮะยอยอย่ไปชอ,อยป,ชปูแป้นเินชอยเขาในเขาจะขึ้นมื้นนี่อนขอบใจลายๆเ <สา S 1> <ๆ S 2> ด้อลาเรียของหนาเด้อหน้าดอนเด้อย้อยงอกไเลยครับก่อนตคนเลยเมื่อหาปูแป้นเถินชอยเขาก่อนขาว่านปูแป้นเถินล่ะเขาจะขึ้นมื้อนนี่จัางได้ไหม นว่าจะน้อยมากกินจะเชื่อกินตัวเทงใช่ไหมกันเขาหวานปู่เป็นเฮิร์ดหลังนี้แหละทุกคนเอ้ยหลังเฮาผาไม่ไหมในเฮิร์ดสองเท่านะแต่ว่ายังมีเห็นเพิ่มมากอยู่ nói khuyên, khuyên tốt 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 hiểu không bỏ khuyên mà cái nhà tốt đây wow bảo khuyên cái là, này. Khuyên là này. Ôi, khuyên khuyên trắng, bà này ơi bỏ hả sáng mới ăn một tốt ai không này không Hãy rồi, là về เล้วละม,มื่นเอื้อมโอ้เล็งรัดขนาดนอ,อ,อ,อะท่านเพิ่งพูอว่าท่านเลีวเ้วอยู่ขึ้นจะก็ยังลดหลงั <laughs> งเนาะลดเร็วท่านใจ,จไว้ช้างนี่เอาขึ้นทหไมรถแฟนะคะ เตะอยู่พยายามให้ขึ้นกันเลบึ้นนี่จะได้ขึ้นเถินนี่ก็ได้งานเร็วงานด่วนงานเลยทางล้างมันฟ้ามันเหยังทะเลขึ้นแล้วอยู่เพราะเขาสำเร็จมือมือนี้เพราะความบื้นค่ะเด็กสาวไม่สำคำิ่อจะขึ้นเลย ชิมือมีห่ากินไม่โตนะกระไรโตเออมันชื้นแน่ตายโตทังไงพี่นะฮะกะลาทงไพี่ลาโตกะลานพุ่งนักเนนึงออมันะจับเจอแน่มึงกระไรงัดเจอแล้วมันมีใบ ไอ้ไมเทั้งมล้เยอะเือไม่คูมันพอมือเพต่อกรัพวกนี้เนาะร่ไหมนีตัวท่ไม่เป็นเป็นโกเยอะเจ๊กี้ไงไอโมหมอาโกน่าตะปูรึปุ๊บรึปุ๊บีนุ่ยเนาะต่ว่อุเฮาตีเช่นหมเฮาตีเช่นมงน่ไมต่เชื่อมนไนม

เพราะว่าเพิ่นมาเบาะไปโคมูพร้อมพละบนโคมูก็นเลยเพราะว่าโคมูเพราะว่ามอ่นนี่ก็จะได้ขึ้นเฮิรนไปหาโคมูเช่ก่อนนี่ก็ได้เอารถเอาไปเอามูขอนพี่น้องเลยบ้านี้เพราะว่ามูถ้าเราไปเอาอยูพ่พละมูก็นเลยจะได้ไปเอาอยู่ทางเคาะเขาพุละเพราะว่าวก็ซื้อมูไว้นะนี่บอนกรรมกรไปเอามูนะ โอ้มาพี่มาพี่มา,พมานไปไ่ไปแค่เรารู้เร้อฮะโอ้กลัมากรกลายคนรน่ารอดมาหนิโอ้จาน,านมันนอ่จานมันเานอชี้คนแล้กลมากรเลยน้อยนี่ฮะฮะไปเหรอเดยวไรน้องแฮบเฮน อันนี้กําลานพี่น้อ,อง้ยโมเตงมาตาเชโน่โมเตงโมต้ไปนําไปเอาหมูมาขึ้นเฮือนใหม่ในเท่ามืออื่นเดยวฉามไม่สามคำไม่ใช่ึ้นเฮือนใหม่

อาีพงะงอาีพะงนีลมหลาวจุงลอเราไทยตันเราไทยเลยตันเยอะกว่กนี้ยังอุนเรอพี่วังอืม

leo là cả đi nói nháng ở tụi con ơi Thôi dần một hộp bay lát nha con bay Nha con phu bay Bay lát hơn anh ơi phu đơ La hơn ơi phu hồn Bay vào đi <laughs> Đó, sẽ nó khổ đi, tụi con bye bye. <laughs> โค้งงูวะรแหมลังไดเฮ็ดแปลงไดยช่้อมง่ายเลยบ่ทสอง่ายชามซะเพราะว่าเพิ่อย้ายมานอนอยู่เพือนลุชาาเพิ่นพี่ทุกคนเลยตอนนี้ก็ค้ำเจ็บแล้วเจ้าจะของเฮิอนไว้กนังยู่เถ้่พี่เฮ้ยแม่เขอรักแล้วบ่เฮือนงามนะ ต้มเพื่อชาดี้ต้มก็ต้มจำจะกินเนาะกินั้งแต่มมื้อนี้ไปละอ้วนกิกินนี่ยอดไเลย การกษาปณรนาวนี่ทุกคนเลยตั้งบอแก้วเป็นกามาเลยโอ้หามเตงมาแล้วมาเนี้เอาเตงนี่บ่นอ่นที่ไฟยำหนาวนี่เอาอมือร้อนนะอ๋อมือไวร์ร้ตั้งบอแก้วกามา โอ้ยมาใช่แจะแป้งมามาใช่แล้วว่ะนขี้แกบหน้าได้สามแล้วเชื่อลยได้ลายพ่อเช่อนะหน้าคอเดีสิืรสเช่ได้ร้อยชอบโล้นเยอะมีเช่อก็ได้ชมเก้านะเช่อก็เด็กน้อยก็ขี่กันพาวูอึบอึบมนี่ Nói vừa rồi đương vừa là kênh đương sao lùm đương mùi hết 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 lùm hết hết đi hết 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 cát cả จีหมยทุกคนเลยแล้วก็น,น่าจะมืดพลันบึ้งค้ายขันกันแล้วมืดแล้วพี่น้องเอ้ยบา้านนี้กว่าสิโคลแล้วพอแห้ง หมูกับประมาณสามสิบโลเปน็นของเงยหมูกไ็ได้สามสิบโลนี่แหละทำเขาแล้วว่าล้านเจ็ดหนึ่งล้านเจ็ดแชนกิฟหมูราคามันสัดแล้วอยู่ตกงนลยจี๋จนมืดแล้วนี่มืดแล้วยังมีเห็นทันตีว่าจะแล้วแม่แตงโมเดี๋ยวจักล่างมืดนะขึ้นมืดขึ้นมืดนี่บอ โยมีลายด้วยนี anyway. uh. so ่จะประมาณขึงกระปองกินน้ำเดียวได้ายชี้เดียวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยมานี่คูดได้ละลิปชิปแล้วเนยนี่ออยาคูดได้อ ตีสละกงเราตควอยา่ไกับากันโคอยู่ทุกคนเลย้วอยปนอก่พักแล้วมาแล้ววันนี้น้องโคเลยบอโ้มื่อเช้ายังลาบเมื่อเช้ายังปรุงเอาบ่ อย่ามาเชิดอนนี้เนาะไอ้อนข้อทิมได้ทีแล้วมาเชิดกระดูกนี่มาสิกินไหมโอ้ไม่แตงโมปิ้งเป็นปิงล่นเนาะต้็นลึกเลยดอกมมือตัวนี่โคตรด่าเลยอยู่มไ้สําหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อยขอก็ขอบคุณใจหลายที่เข้ามาติดตามและกรับชมเมื่อหาอําน้ำเช่นกัน